ครับ ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนที่อยู่ในช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปจากช่อง Yodlamai กัน เพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์แล้วก็ กด Subscribe กับช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกด กระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่ๆนะครับ จากช่อง Yodlamai กันด้วยนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับ ผมจะมาสอนนะครับ วิธีการ อ่าทำยังไงนะครับให้ อ่าสตอรี่นะครับ Facebook ของเรานะครับ มี เพลงขึ้นมานั่นเองนะครับสำหรับใครนะครับที่หลายๆคน ที่เจอปัญหานะครับ เกี่ยวกับสตอรี่ Facebook เนี่ยมันไม่มีฟังก์ชันเพลงขึ้นมา เราแก้ยังไงก็ไม่หายนะครับ อ่าเราก็มาดู อ่าวิธีนี้กันได้เลยนะครับ ให้เรานะครับไปที่ อ่า Play Store นะครับแล้วก็กดค้นหาด้านบน คำว่า Facebook นะครับ เมื่อเปิดเข้ามาแล้วนะครับ ก็จะเจอกับแอป Facebook หลังจากนั้นนะครับให้เรานะครับมาทำการกดนะครับ เพื่อทำการ อ่าอัปเดตนะครับ Facebook ของเรา ของใครที่อัปเดตแล้วก็ไม่ต้องเป็นไรนะครับ ไม่ต้องไปทำอะไรมันนะครับ ก็ออกมาได้เลย หลังจากที่เราอัปเดตแล้วนะครับ ก็ให้เราไปที่ อ่าตัวของ อ่า Google นะครับ ตรงนี้ แล้วก็ให้เรานะครับ ไปตรงนี้นะครับอ่าไปตรงนี้ และให้เรานะครับเปลี่ยน ภาษานะครับ หรือว่าค้นหาคำว่าแปลภาษานะครับอ่าให้เราพิมพ์ตามนี้ได้เลยนะครับ ไอ้ตรงนี้นะครับถามว่าพิมพ์ทำไมเพื่อเราจะได้แจ้งนะครับ แจ้งนะครับเกี่ยวกับ Facebook นะครับ ว่าฟังก์ชันเพลงของเรานะครับ ไม่มีนะครับ เราก็กดตามนี้ได้เลยนะครับ อ่า ช่วยนะครับ เปิดนะครับ อ่าการ ใช้งานนะครับ ฟังก์ชัน เพลงนะครับในสตอรี่ Facebook นะครับ ให้ทีครับ อ่าประมาณนี้นะครับ หลังจากที่เราพิมพ์แล้วนะครับ ให้เราเลื่อนลงมาแบบนี้ แล้วก็ให้เรานะครับมาทำการคัดลอกตรงนี้ได้เลยนะครับ หนึ่งที หลังจากที่เราคัดลอกแล้วนะครับ ก็ให้เพื่อนๆเข้าไปที่ Facebook นะครับ กดไปที่สร้างสตอรี่นะครับ แล้วก็แคปนะครับ แคปส่วนที่ไม่มีฟังก์ชันเพลงนะครับ อันนี้ผมสมมุตินะครับ หลังจากที่เราแคปแล้วก็ไปที่ขีดสามขีดนะครับ ด้านบนขวามือของเรา แล้วก็ให้เราเลื่อนลงมา แล้วก็ไปที่การตั้งค่าและ ความเป็นส่วนตัว ไปที่การตั้งค่า แล้วก็ให้เรานะครับ อ่า ไปหา อ๋อ ขอโทษทีนะครับ อันนี้เข้าผิดนะครับ ขออภัยด้วย อ่า ให้เราไปที่ขีดสามขีดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปเลือกคำว่าการช่วยเหลือและการสนับสนุนนะครับ เมื่อกี้ต้องขออภัยด้วยนะครับ เข้าผิด อ่า ผิดพลาดทางเทคนิคนิดนึงนะครับ แล้วก็ไปที่การรายงานนะครับ ตรงนี้นะครับ ไปที่การรายงานตรงนี้ได้เลย กดเข้าไป แล้วก็กดตกลง ไม่ต้องไปเขย่าตามนะครับ กดตกลงเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาให้เรานะครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ อ่า รอสักครู่นะครับ ตอนนี้มันยังไม่มานะครับ โอเคครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้วนะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดใส่รายงาน แล้วก็ไอที่คัดลอกมานะครับ กดวางมาได้เลย โอเคครับ ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เราเลือกรูปภาพที่เราทำการแคปมา ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ให้เรานะครับ กดส่งได้เลย ตรงนี้นะครับ กดส่งตรงนี้ได้เลยนะครับ แค่นี้เองนะครับ ถือว่าเป็นการเสร็จสิ้นแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลองไปทำกันดูได้เลยนะครับ เพียงไม่กี่ขั้นตอนนะครับ เราก็รอประมาณ อ่า สองถึงสาม วันนะครับ ถ้าเกิดว่านานนะครับ ก็ประมาณ เจ็ด วันนะครับ หรือ หนึ่ง สัปดาห์นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วที่สำคัญเพื่อนๆก็อย่าลืมไปกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดข่าวสารแล้วก็คลิปใหม่นะครับ จากช่อง อ่า ชัชวาล อ่า ช่อง Yodlamai นะครับ ก็วันนี้หมดเวลาของช่อง Yodlamai แล้ว ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ